สวัสดีครับผม มาขายถ่านถนนคนเดินกัน หมดแล้วครับเดินขายหมดแล้วครับ <coughs> ฉะนั้นไปซื้อกับข้าวมา
อันนี้ได้ต้ม
ต้ม ต้มแซ่บวันนี้กินต้มแซ่บครับ เอาถ่านมาน้อยครับ มาหน่อยๆพอได้ซื้อกับข้าวหมด หมดรถแล้วครับ เอามาครึ่งกระบะหมดแล้วแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ ถนนคนเดิน ลูกค้าเอื้อนเลยไม่มีเวลาถ่าย มัวแต่เดินส่งทานครับ ร้านนั้นเดร้านนี้เดครับเนาะ เดินก็ไปในซอยตามมอเตอร์ไซค์ก็ไปครับเดินยาวไปจนถึงนู้นมันเป็นครึ่งโลนู่นเด้อ ไปกลับบ้านกันครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แอดนันถ่านซิ่งขอบคุณมากครับ ขายถ่านกับ X Series
ไปกลับบ้านค่ำแล้วสวัสดีค่ะ
นี่ค่าคำแล้วนั่งรอแล้ว จะเปิดประตูมาขอที่ตำกระเด็นเนาะ ไปกลับบ้านกันครับ สวัสดีครับ สามสิบเจ็ดโลดูน้ำมัน สามสิบเจ็ดโล สิบแปดจุดเก้าแม่เกือบพอสิบเก้ากิโลเนาะอีกนิดเดียวเอง สิบแปดจุดเก้ากิโลต่อหนึ่งลิตรครับ